บักเซลหรือบักสมหม้อวะ
สมอหรือเปล่า
หาขวมเลย
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
พิษไหมครับ
น่าจะผิด
โอเควาครับผม
กำลังหาปลาค่ะตอนนี้
ค่อนข้างจะเยอะอันนี้ หน้าผมเนี่ยเขากำลังบวงสรวงเทพเทวากันอยู่นะครับตอนนี้ บวชสาวๆจะไปบวช
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงวัดถ้ำผึ้งแล้วนะคะ
กิโลแปดกมแปดรามอินทราเหรอครับใช่ใช่อ๋อมาจากกมแปดรามอินทรานะครับผม
ทำโรงทานค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเจอกับเราอีกแล้วนะครับทางช่องแบกกล้องหนีเที่ยวนะครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภออะไร
อำเภอภูสิงห์แต่ว่าติดฝน
ติดฝนใช่ไหมครับวันนี้วันนี้จะไปทำบุญเขาเรียกว่าเปิดเนตรพระนอน
เปิดเนตรพระนอน
เนตรพระนอน
ที่วัด
ที่วัด
วัดถ้ำผึ้งจังหวัดอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
แต่พอดีว่าติดฝนครับไปไหนยังไม่ได้นะครับก็มีกลุ่ม สาวๆ
มาบวช
มาบวชสาวๆจะไปบวช สาวๆจะไปบวชเคยเห็นหรือเปล่าครับสาวๆจะไปบวช
วันนี้พิธีกร หญิงด้วยจะบวชนะคะวันนี้
ทำบุญด้วย
บวชเท ตอนนี้เราแต่งชุดขาวแล้วนะคะห่มขาวแล้วกำลังจะออกไปที่วัด
เหลือจะผ้าขาวมาห่อ
สักพักก็จะเอาผ้าขาวมาห่อกระเทยนะคะ
ครับ ก็ฟังเขาสนทนาที่เรียบร้อยแล้วก็กำลังเดินทางไปวัดเลย ไปวัด
แหมผู้ชายต้องใช้ร่มเดิม แป้งกูรองมาสามสิบถุงมันจะบางหมดเนี่ย แม่ตัดเด้อ ตัด
ฝนตกดูแลตัวเองด้วยนะคะ อากาศอย่างนี้ฝนตกอย่างนี้ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ
หนทางตอนนี้ ตั้งแต่เช้าแล้วฝนตกตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ใกล้จะค่ำซึ่งเราจะเดินทางไปวัดเนาะน้ำท่วม
ก็ยังฝนตกอยู่เหมือนเดิม
ครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงวัดถ้ำผึ้งแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนวันนี้ถ่ายทำคลิปค่อนข้างจะยากลำบากนิดนึงครับเพราะว่ามีฝนตกลงมา ก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปด้านในครับ
ตอนนี้เรามาถึงวัดถ้ำผึ้งแล้วนะคะ กำลังจะเข้าไปข้างใน
ลำบากมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะให้ดูบรรยากาศภายในวัดอีกทีหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเขามีพิธีการนะครับเดี๋ยววันนี้ต้อง ขอกราบขออภัยมากๆเลยเดี๋ยวยังไงรอดูชมคลิปพรุ่งนี้ตอนเช้าๆอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ ครับ เช้าเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้เดี๋ยวเมื่อคืนนะครับก็เจอสากมากมายเลยถ่ายทำนะครับทั้งฝนตกทั้งพายุนะครับทำให้แบบพอลงจากรถมาเราลืมไปนะครับว่ากล่องใส่อุปกรณ์เราฝามันแตกครับผมไม่รู้ว่าแตกตอนไหนครับอุปกรณ์เปียกหมดเลยครับผมนี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะต้องขอตัว เก็บอุปกรณ์ดูว่าตัวไหนใช้ได้บ้างหรือใช้ไม่ได้นะครับโอ้แย่เลยครับแย่เลยครับวันนี้รอบเช้า ตอนนี้ ผมก็เดินทางเข้ามาถึงภายในวัดนะครับแต่ว่าที่จอดรถค่อนข้างจะไกลหน่อยนะครับเพราะว่าด้านในนะครับลานปูน ที่จอดรถเต็มไปหมดเลยครับแต่ว่าเราก็มาจอดในดินแดนที่ธรรมชาติครับผม ถนนดินแดง ที่ธรรมชาติครับผมโอ้ธรรมชาติสุดฝนก็ตกรินปล่อยปล่อยวันนี้ ถนนค่อนข้างจะแฉะหน่อยครับเดินก็ลำบาก ข้างทางข้างป่านี่แบบธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากๆครับข้างทางนะครับป่าก็จะธรรมชาตินะครับวัดถ้ำผึ้งแห่งอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ จากวัดไพพัฒนานะครับมามาที่วัดถ้ำผึ้ง ดาวดึงเนี่ยประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับเส้นเดียวกันจากวัดไพพัฒนาเลยครับวิ่งตรงมาประมาณเจ็ดกิโลเมตรจะมีป้ายบอกตลอดทางนะครับถ้าใครจะมานมัสการพระนอนที่นี่นะครับก็แนะนำนะครับว่าที่นี่เป็น ป่าถ้ำเป็นถ้ำธรรมชาตินะครับค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะครับ
จะมายืนประจำทิศเทียนไว้ก่อนที่หนึ่ง
เดี๋ยว ไม่รู้ว่า น้าแม่ชีสึกหรือยัง
นะครับ
<laughs> เพราะว่า
จะให้เป็นทิศบุรพา
เรามารอรับแล้วเรามารอรับแล้วเรา
ไปเวียนขวานะครับ
เดี๋ยวรู้สึกว่าจะจะหิวแล้วเดี๋ยวหาโรงทาน
ชุดของท่านก็จะเป็น
รับประทานเรื่อยๆก่อนครับผม
ที่ที่มา
โรงทานก็จะมีหลายโรงทานนะครับ
อยู่ร่วมกัน
ซึ่งโรงทานที่เราเห็นก็จะเป็น
ท่านสรวิทย์
ส้มตำนะครับโรงทานช่วงนี้จะเป็นส้มตำ
ท่านสรวิทย์ละออใสเป็นผู้ใหญ่บ้านโอตะโกเป็นตัวแทนชาวบ้านทั้งหมด
ก็ มีหลายอย่างแต่ว่า เออขอดูก่อนครับว่าเราจะชิมอะไรดีเป็นโรงทานส้มตำครับเมื่อกี้เดินผ่านโรงทานส้มตำมาแล้ว
กับ หัวหน้ามณฑลทางนะครับผู้ใหญ่บ้านที่จะถึงยืนอยู่นี้นะครับ
ฝั่งทางนี้ก็ ยังเป็นส้มตำอีกนะครับส้มตำเยอะมาก
ทีนี้ ร่วมกับโรงเทพเนาะ และอันนี้
เจ้าของแบรนด์เห็นก็สนับสนุนเราด้วยนะครับผม
โรงเทพ ให้ได้รับโล่
อันนี้จะเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยว
ดีเด่น
ทางนี้
ด้านศาสนพิธีพิธีกรพิธีการและพิธีกรรม
แล้วก็ โรงทาน
นะครับร่วมกับหมอภาคที่ออกมาจากช่วยเหลือสิบสามหมูป่าปีหกหนึ่ง
ตรงนี้ก็เป็น อาหารตามสั่งนะครับต้มอาหารตามสั่งอะไรนะ
กับพร้อมกับสรพงษ์ชาตรีที่สโมสรรุ่งเรืองชัย
อุ้ยเราเจอแล้วครับผมเราเจอแล้ว
นะครับซึ่งก็ได้เป็นจิตอาสาช่วยงานด้านวัฒนธรรมประเพณีช่วย
นี่ไง สึกมาเรียบร้อย <laughs> เจอกันตอนเช้าครับผมสึกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สึกแล้วค่ะ
งานพระศาสนา
สึกแล้วก็ไปหาของกินเลยเ
ไม่ว่าจะ
ค่ะ
พราะเมื่อคืนน่าจะหิว
เป็นวัดป่าวัดพัฒนาวัดปฏิบั
กินข้าวจี
<laughs> ครับผมอันนี้อะไรครับผมข้าวจี
ติ นะครับก็ช่วยมาตลอด
ข้าวจีค่ะ
ข้าวจี
นะครับท่านไปร่วมงานบ่อยท่านก็เลยมอบ
วันนี้ตอนเช้าเขามีพิธีอะไรครับ นะ
อ๋อจะทอดกฐินค่ะ
โล่ คนดีสีคน
ครับตอนนี้ก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูโรงทานอื่นกันต่อ
มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกได้ไขมิติสวรรค์
ครับโรงทานนี้ก็เป็นโรงทาน ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ถึงกัน
โรงทานก๋วยเตี๋ยว
ว่าโลกมนุษย์
เดี๋ยวถามพี่เขาว่าเขามาจากไหนกันดีกว่านะทางไหนกันครับเนี่ย
วัดถ้ำผาผึ้ง จะได้จัดสรรธรรมชาติ
เป็นของของของที่นี่ครับเป็นของวัด
ให้โอกาสแก่พิธีการและบัดนี้
เป็นของวัดเองเลยใช่ไหมครับผมอ๋อทางโรงทานทางวัดเองก็มีนะครับแต่ว่าวันนี้
ข้าพเจ้าขอขมากรรม ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ปีนี้โรงทานวัดจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ให้ทุกท่านว่าตามยกอัญเชิญมาให้ครบแล้วจะได้ถวาย
แต่น่าทานมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็น
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะกับขนม
มาจากไหนกันครับเนี่ย อุทุมพรพิสัย
ค่ะกับอุบล
กับอุบลราชธานีนะครับโหเดินทางมาทำบุญไกลกันมากเลยนะครับผม
อันนี้เป็นขวดครับ
ดีๆได้บุญเยอะเนาะ ตัวเล็กก็ได้บุญไปด้วยนะครับผม อ่าตรงนี้ก็จะเป็นโรงทานเกี่ยวกับ น้ำนะครับมีจะมีน้ำน่าจะเป็นน้ำเต้าหู้เนาะ ครับ เป็นน้ำเต้าหู้ใช่ไหมครับอ๋อเป็นน้ำเต้าหู้แล้วก็เป็นน้ำส้มน้ำอะไรมาจากทางไหนกันครับเนี่ย อุทุมพรพิสัยเหมือนกันอ๋อคนอุทุมพร อ๋อที่เดียวกันกับร้านเมื่อกี้เลยเนาะอ๋อโอเคครับขนมปังน่าจะเยอะเนาะครับ
วัดป่าถ้ำผึ้งเนินสวรรค์
ครับวันนี้ <laughs> ก็คงแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมเห็นพิธีกรชายแค่คนเดียวนะครับรู้ไหมว่าเขาไปไหนครับหลังจากที่เขาศึกเสร็จเรียบร้อยนะครับหาของกินเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินทำรายการปกติทั่วไป
ขอให้ นางสายกฐินต่างๆท่านทั้งหลายนะครับต้นผ้าไตรกฐินดัดตาบริขารมาตั้งแถว
เอ๊ะพิธีกรคนหญิงผมหายผม จริงๆผมมาเจอเขาอยู่ตรงนี้ครับ นู่นครับผม เห็นหรือเปล่าครับผม
ด้านทางขึ้นตรงนี้
แอบอยู่ตรงนั้น
นะครับ
เนี่ยตาเอ๋ตรงนี้ครับผมแหมกำลังคีบลูกชิ้นครับผมกำลังคีบลูกชิ้น
ส่วน ดอกไม้ขาย ครับ ขอให้ท่านตั้งต่อแถวยาวพ้นไปออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้ประกฐินประธานตั้งอยู่ตรงนี้แล้วขบวน
เดี๋ยวเราปล่อยให้เขา อ่าทำบุญกันไปก่อน
ส่วน ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้โปรดประทานพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกเจ๊แหม่มนะครับพอดีรถข้างหลังติดอยู่นะครับเพื่อนเรียกว่าเลื่อนเลื่อนให้หน่อยครับ
ต้องขออภัยนะคะ ช่างภาพที่กำลัง
ครับตอนนี้เราได้พิธีกรคู่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังจะเดินขึ้นเขานะครับผมซึ่งฟังจากปากชาวบ้านมานะเมื่อกี้เราทำบุญเขาบอกว่า
จะไปไหนคะ
ขึ้นนู่นเลยบนเขาแล้วผมเขาบอกว่าบนเขาเราจะเห็นบรรยากาศดีๆเห็นฝั่งเพื่อนบ้านเราด้วยฝั่งกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม
ก็เลยอยากจะลองดูเนาะเขาบอกว่าเส้นทางรู้สึกว่าจะเป็นมีแบบมรสุมชีวิตอะวงเวียนชีวิตแบบเยอะมากเราต้องไปเจออะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะ ดูเส้นทางแล้วผมว่ามันไม่น่าจะราบรื่นนะเพราะว่าฝนโปรยปลายมาตลอดเวลา
เห็นไหมพี่ที่รถมาตรง
เนี่ย ตายตายแล้วพอดีว่ารองเท้าผมผ้าเบรกหมดนะ
ที่ที่
แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น
กริล
ครับพอดีว่าเราเดินมาเจอพี่เขาขึ้นมาเห็ดพอดีเนาะพี่
อืม
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นเห็ดยังครับนี่
เห็ดระโงกครับ
เห็ดละโงกเนาะแล้ว
ระโงกขาว
เออสีแดงเห็ดหยัง
แล้วสีแดงๆแบบนี้นะครับ
เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากอ๋อคือตอน
เห็ดน้ำหมาก ใส่เห็ดดำๆมีบ่
อันนี้เขาภาษาเขมรเขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ประสาทละโงก
ละโงกนะครับอ่า
สละโงก สละโงก
อันนี้นะครับ
ประสาทอะไรล่ะไม่รู้จักเหมือนกัน
ภาษา <laughs> ภาษากระเซานะครับภาษาสวยกระเซาว่าแดงนะครับผม
อ่ะถ้าถ้าภาษาสวยอะไร
เห็ดกระเซามั้งเห็ดแดงหรือเปล่าผมไม่รู้นะน่า
เห็ดกระ
เห็ดแดง
จะน่าจะใช่ใช่ไหมครับเห็ดกระเซาเออเปรียกระเซานะครับเปรียกระเซา
เปรียเปรียกระสาวอันนี้สวยนะคะ
อ่าภาษาสวยนะครับเขาเรียกว่าเห็ดแดงฝนฝนตกใช่ไหมฝนตกผมเปียก
อ่า อ่ะเดี๋ยว คุณโตผมเปียกผมฟูค่ะ
ไม่มียาง ยางเดินมาก อันนี้หาซื้อได้ตามธรรมชาติ อ่าโอ้
นี
โอ่เคครับผมมาผมได้ครับผม
ได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วนะคะ
เคยเห็นตามที่เขาประดับตามบ้านด้วย
เออ นี่
ใช่ไหม
ใช่ นี่มันเขาเรียกว่าเฟิร์น เฟิร์นอะไรนะท่านผู้ชมสวยนะนี่
โอ้สวยงามมาก
สวย สวยด้วย
เฟิร์นสวย
เห็นเห็นเห็นเขาปลูกขายอยู่
ใช่ใช่
โอ้ตรงนู้นก็มีนี่นี่นี่ เขาเรียกเขาเรียกเฟิร์น เฟิร์นใบมะขาม ที่เขาปลูกขายอ่ะเขาเรียกเฟิร์นใบมะขาม
อืม ที่เขาไปห้อยๆกันตามร้านค้าตามข้างบ้านอ่ะเนาะ
ใช่ใช่ ตามตามที่ห้อยๆนั้นจะเป็นเฟิร์นเอาเขาเรียกสบายนาง แต่อันนี้จะเป็นเฟิร์นป่าเฟิร์นใบมะขาม
อ๋อแต่ แต่มันคล้ายกันมากเลยเนาะมันดูคงคล้ายๆกัน
ใช่ แต่อันอันนี้มันจะเป็นสั้นกว่าถ้าอันนั้น
ครับ
อันนี้สั้นและใบสั้น อันนี้ก็สั้น แต่ถ้าสบายนางจะยาวยาวยาวมากเลยยาวประมาณนี้เลยนะขนาดเก็บ
อืม ให้มันอยู่ความสวยงาม
ขนาดเก็บเห็ดยังติดคุกนะคะ
เอ้ย <laughs> ให้มันอยู่ในความสวยงามของของธรรมชาติต่อไป
เฮ้ยอันนี้ อันนี้คืออะไรนี่ เนี่ย รู้จักไหม
โอ้ยเหมือนใบบัวบกเหมือนเหมือนเหรอเหมือนไอ้นี่เลย
กินได้อันนี้กินได้ นี่ภาษาเขมรเขาเรียกอะไรกระโบะกระโบะ
กระโบ
เป็นต้นอย่างเงี้ย ถ้าถ้าถ้าอันนี้เขาเรียกปลา
อืม
เขาเรียกปลา
ครับผมภาษาเขมร
แต่กินได้กินได้
กินได้ใช่ไหม
ไปต้มไปแกงเปิด
อ๋อคือเด็ดยอดมัน
ใช่ นี่ไง ต้นใหญ่นี่นี่นี่ต้นใหญ่นี่
อ๋ออืมอืม เดี๋ยวป่ะเดี๋ยวเราไปต่อพี่ ผมว่าของ น่าสนใจเยอะมากเลยนะในป่าเนี่ยนี่จะไม่ได้เดินเข้าลึกในป่านะเดินเฉพาะเส้นทางที่มันมีทางเดินนะ
ท่านผู้ชม อันนี้คือคือคือมดนะคะมดภาษาเขมรว่าสังอาร์กัดเจ็บมากเลยค่ะ ตัวนี้กัดเจ็บจะให้โดนกัดนะคะ เจ็บมาก
ทางเดินก็จะเป็นน้ำเนาะน้ำไหลตลอดเวลา
น้ำน้ำไหลน้ำไหล
โอ้นี่ผมเจอเห็ดเห็ด
ไหน
เห็ดเล็กๆด้วยเห็ดเพิ่งเกิดด้วยครับเนี่ย
เออ ว่าท่านผู้ชมมาดูเห็ดอะไรคะนี่
อ๋อ
เนี่ยเห็ดเล็กๆเนี่ย เนี่ยอันนี้มีอยู่ในไม้เนี่ย
อ๋อมันเกิดตามไม้เกิดจากไม้ใช่ไหมไม่ได้เกิดจากดินใช่ไหมครับเนี่ยโอ้ยเยอะนะ
เกิดเกิดจากไม้ด้วย ใช่ใช่ ภาษาไทยเขาว่าอะไร
ไม่ทราบเลยครับผมไม่ทราบเลย
รู้รู้จักไหมไม่รู้จักใช่ไหมแต่ภาษาเขมร เขาน่าจะเรียกอะไรอะภาษากระโจร
กระโจนอ๋อครับผม
ภาษากระโจร ภาษาสวยเรียกอะไร
ไม่แน่ใจเลยผมไม่รู้เรื่องเห็ดเลยนะ
อืม
ถ้าผมเดินป่าแล้วเขาให้ผมหาเก็บเห็ดเนี่ยผมตายอย่างเดียวเลย กินไม่รู้ว่าผมผ่านมาเจอเห็ดเดี๋ยวผมจะมุดไปเก็บเห็ดครับน่าจะเป็นเห็ดแดงนะครับที่เราถาม พี่เขาที่เขามาเก็บเมื่อกี้นะครับโอ้ยแต่มันลำบากลำบนเนาะ เออ
คือจากอย่างคือจังอยากหูแห้งเนาะ
เราจะไม่ทำลายเห็ดเล็กๆนะครับเราจะพยายามเดินอ้อม slow life ไป
มันมันแก่หรือยัง
นี่
นี่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
พิษไหมครับ
น่าจะพิษ
โอเควางครับผมไปครับผม
อ่ะลองอ่ะลองแตะลิ้นไหมคะลองแตะลิ้นดูเทสเทส
ไปครับตาพิษก็ไป ตอนนี้เดินมาท่านผู้ชมครับนี่เต็มเลยครับผมบักเซล
ใช่บังบังบักเซลเอลีบ่
เนี่ย โอ้ยมีหอดบักเซลโอ้ยเต็มเลยซ้ายขวาครับผม
โอ้ย บักเซลยังนี่บักเซลปลาบ่
โอ้ย
มีไหม
บักเซลหรือบักสมหม้อวะ
เออ สมอหรือเปล่า
หาขวมเลย
ไม่ใช่เหรอ
บอแมน
ไม่ใช่ทั้งบักเซลบักสมอไม่ใช่สักอย่างเลยเหรอ
บอแมนครับผมโอ้
ต้นงิ้ว
บ่ไปเด้อข่อยบ่ข่อยบ่ไปเด้อข่อยบ่ไปข่อยบ่เอาน้ำ
ต้นงิ้ว ต้นงิ้วเขาบอกว่าต้นงิ้วเป็นสไลเดอร์จริงไหมทุกวันเนี้ย
ไม่ผมผมเข้าใกล้ต้นงิ้วไม่ได้ครับ
ใช่ไหม อ้าว เห็นเห็นเห็นเขาว่าต้นงิ้วเป็นสไลเดอร์นะทุกวันเนี้ย
เจอบี ใช่ แต่สวยนะต้นงิ้วสวยนะนี่กลางป่ามีต้นงิ้วด้วย
ใช่ ใช่
ป่านี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์มาก
มีต้นงิ้ว
ใช่แต่ว่าต้นเดียว
อืม จะปีนไหม
ไม่เอาครับผมครับผม
เฮ้ยนี่ดอกอะไรนี่ มาดูสวยดี
อ่าท่านท่านผู้ชมมาดูครับท่านผู้ชมมาดู
ข้างบนก็สวยข้างล่างก็สวยเนี่ย
โอ้มันย้อยลงมาเป็นอย่างนี้
สวย นี่ข้างบนก็สวย
ดอกอะไรอีกแล้วสำหรับเรา เพราะเราไม่รู้จริงๆนะว่ามันคืออะไรแต่ผมว่ามันสวยเนาะ
ใช่สวย
สวยสวยครับรู้จักแล้วครับ
เฮ้ยท่านผู้ชมอันนี้สิ่งที่เรารู้จักแน่นอนเก็บมาดูมาดูมาดูอันนี้รู้จักจริงๆ
รู้จักจริงๆนะรู้จักจริงๆนะ อ่าไหนครับ
ไม่รู้จักให้เตะ อันนี้คือต้นหวายป่าต้นหวาย
อ๋อ ตัวนี้ต้นหวาย
กินได้ด้วย ใช่
อ่าอันนี้เป็นเป็นหวายป่าเนาะแต่ว่า
อันนี้หวายป่ากินได้ด้วยแต่มันยังเล็กอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ อันนี้คือหวายป่านะครับอันนี้อันนี้เรารู้นะครับนี่คือหวายป่า
ใช่ อันนี้เรารู้
โอเคครับ
มีกี่อย่างที่เรารู้เพิ่งมีอันเดียวใช่ไหมเออนี่มีมีอีกต้นหนึ่ง
อ๋อข้างหลังก็มี
อืม
เฮ้ยหวายป่าเยอะนะท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
เยอะครับเยอะเยอะ
ถ้าถ้าเราเข้าไปลึกๆน่าจะมีอีกเนาะ
นี่ไงครับ
ไหน
นี่ตรงนี้ก็มีครับ
เออนี่ก็มี
อันนี้คือเส้นหวายป่านี่ตะไคร้ป่าก็มีนะครับ นี่
ใช่เหรอ
ใช่
มันไม่ใช่หรอกเป็นหญ้า
ตะไคร้ป่า
มัวแล้วเนี่ย ดมดูสิหญ้าแง้มแง้ม
ใช่หญ้าจริงๆ <laughs> ท่านผู้ชมครับเคยเห็นแบบว่าถ้าเป็นทางทางบ้านเรามันจะเป็นอยู่ในใบกล้วยเนาะ
คืออะไรอยู่ในนั้นนอนไหม
แบบว่าผม ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรมันน่าจะเป็นพวกลักษณะหนอนหรือผีเสื้อหรือเปล่าแต่ผมขออนุญาตเด้อครับครับ
ถ้าเป็น เฮ้ยถ้าเป็นเป็นอะไรนะที่รู้จักต่อยทำไงอ่ะ
เนี่ยเนี่ย ฮะ ผมว่าน่าจะเป็นประเภทแมลงหรือเปล่าที่อยู่แบบนี้
กลัวจะเป็นหนอนค่ะ
ใช่น่าจะเป็นหนอน
แกะดูได้ไหม
ผมว่าให้เขาโตอยู่ในนี้ก่อนดีกว่าเนาะเผื่อเขาอาจจะกลายเป็นผีเสื้อก็ได้เนาะ ครับไป หาอะไรที่มันแปลกๆข้าง ตอนนี้เราเจอตุ๊กแกมันเป็นตุ๊กแกป่า
โอ้ ไหน ไม่ใช่
โอ้มันดำเมี่ยมเลย
หรือมันจะเป็น อรนุช
ว้าวไม่ไม่ใช่อรนุชครับ ตุ๊กแกป่า
ชมมันอยู่กับบ่อน้ำใกล้ๆบ่อน้ำ
พี่คือตุ๊กแกใช่ไหมครับเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตุ๊กแกนะครับเพราะว่า ไม่ขยับเลยนะครับ
ดำโมโต้
ไม่ไหว ไม่ไหวติ้งเลย
ไม่เห็น
หอย ใบชะพูก็มีนะนี่ ครับตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เราปลอดภัยแล้วใช่ไหม
เพราะว่า เราปลอดภัยแล้วครับตอนแรกเราก็คิดว่า
<laughs> จะลง
สิ่งที่เราไม่รู้อาจจะหลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับยังไงนะครับก็อย่าลืมฝากท่านผู้ชมนะครับติดตาม
อ่า ตาม
ช่องเราด้วยนะครับ
แบกกล้องหนีเที่ยว
ใช่อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะครับในคลิปคลิปนี้นะครับ
ค่ะ เราจะ
จะไปไหนต่อ
ไปน้ำตก
ไปน้ำตกต่อโอ้โหวันนี้ถือว่าเป็นทริปที่ค่อนข้างจะยาวเนาะเดี๋ยวยังไงอย่าลืมฝากกดติดตาม
เออ ค่ะ
อี พี ต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ
อย่าลืมกด subscribe ครับผม โอเคครับผมงั้นเราไปกันเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ไปครับออกจากป่าเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ
ผมว่าเท้าเปล่าจะไม่ลื่นนะครับ เพื่อความปลอดภัย
ปลอดภัยไว้ก่อน
ครับผม
เดี๋ยวขอขอด้วยนะคะ
ครับผม
อันนี้มัน เกาะแล้วเกาะยังไง มาลื่นด้วยนี่
โอ้ตายตายแล้วครับผม
ไม่กล้าเกาะแล้วเลยเกาะสองรอบลื่นสองรอบ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โหสุด
มันเป็นมากเลย
ๆ